สวัสดีครับ วันนี้จะมาตำส้มตำให้กับเด็กกินวันนี้เด็ก FC กินด้วยกันช่วงเช้าๆเอ้าพอดีเก็บผักเกษตรมา ผักเกษตรก็พอดีเก็บมา ตำกินเผ็ดป่ะตัว
เผ็ดเผ็ดได้เบิดครับ
เผ็ดอยู่ครับอยู่ครับ
อ๋อกินเผ็ดได้ไหมได้ป่ะ
ครับ
เมื่อกี้เอาเงินให้น้องเราไปซื้อไอ้บักฮุงครับ บักฮุงมากครับมาฝานแล้วน้องเราก็ฝานดีด้วยนะ เล็กน้อยที่บ้านโคกศรี เดี๋ยวรับสายโทรศัพท์
มันโทรมาครับ
รับสายโทรศัพท์ได้เข้ากันจน เอ้ย ต่ำเสริมหน่อยทีมัน พวกตัวกินเพชรได้ยังบ่
ตำ ครับ
ได้อยู่ครับ
ได้เบิดครับ
กินได้มัดกับกินท่านปะ
เตรียมตัว
บ่มีปูบ่มีหยังเด้อจะว่ากัน
ครับครับ
ตำแบบบ้านๆแบบสไตล์น้ำตรงไงตรงหน้า เมื่อนี้บ่มีคลิปหยัง <laughs> เด็กน้อยมาเล่นน้ำตำหุงให้เบิ่งนี่แหละครับ วันนั้นก็สิ ได้ปะเอา
เอา
เลยเอาไป
ตำจักสองรอบก็ได้ครับ
ฮะ
โคกมันหน่อยครับ
พี่ ไอ้มันจักอยู่ตำสองรอบเลยพี่ ตำรอบเดียวแล้วเลยมันก็จะได้ยินแล้วว่ามันสิเดี๋ยวมัน
มาครับ
อืม
ยุบ
เดี๋ยวมันสิบ่รสชาติเดียวกัน
แม่นอยู่บ่
แม่นครับ
งั้นครับคันตำสองเทื่อมันสิบ่รสชาติเดียวกัน
อ๋อใช่
ต้อง โคกเดียวไปเลยครับ
เออโคกเดียวนะ เดียว ห้องตัวฟานหมดบ่เนี่ยน้อง
เบิดเลยครับ
เบิด
อืม
หน่วยหนึงครับ
เศษเศษใช่บ่ หาช้อนมาให้เพิ่นแม่เด็ก
เดี๋ยวให้เอาสอนมาจะเข้ากัน
เบิ่งในกล่อง ในกล่อง
เดี๋ยว
เหี้ย
ครับ
ใส่ปลาแดก
ปลาแดกดีมีคุณภาพ
แบบ ปลาแดกนะครับมีคนจะดี
โลดอกไม้ ปาดปิดเบิ่งเอามันปาดบ่เข้า
เบิ่งนะครับผมปาดให้ครับ
ปาดให้มันจังเข้า
นี่ ครับ นี่ อะไร อุ้ยทำไม นี่ เนี่ย
มันติดต่ำ
เอา แกะไม่
เอาปลา มันกี่เรื่องมันน้ำปลามา ปลา
ลืมเอาน้ำปลามา
น้ำปลาใส่กัน น้ำปลานี่มันธรรมดามันเนี่ยใส่หลายประเดี๋ยวมันสิเข้ม
น้ำปลาแตง เอ้าบักหน้าพ่อเลยจีครับ
ว้าผมต้องใส่หลายก็สิสมเนาะ
เออวะ
มันต้องตำแบบว่าผสมนะตำแบบสไตล์บ้านๆนะ บ่สมบ่หยัง
เอ้า บ่อ่อนที่ว่าบ่อ่อนว่าเพิ่นกินซุม อันนั้นนั่นแหมซุมขนมจีนนั่นน่ะเพิ่นไปซื้อเอาบ่ครับ เพิ่นไปซื้อเอาบ่ซุมที่ว่าเพิ่นเฮ็ดซุมขนมจีนนั่นแหม
จับโคกไว้นะครับ จับโคกไว้เออจับไว้ โคกมันดิ้นมันสินี่ตัว
เป็นแสบแค่ว่ายี เอ้าบักนาว
มันซ่อนแง่ กันซ่อนแง่มันสิคนได้ทั่วทั้งโคกมันก็น้อยมันบ่ตัว
แม่นครับ
เนี่ยทั้งโคกแง่มันสิตำสะดวกก็เทเข้าไปมันสิใส่ซ้อนคนปั๊บปั๊บปั๊บ ข้าวเดียวนะ มันบ่โดน
เทื่อแรกเห็นบ่รู้จักเรือนครับ เห็นแต่เขาเว้า
กูบ่พามามันก็บ่ฮู้แม่นน่ะ
แม่นบ่รู้จักฮอดซอยนำ
เขาพิซซ่า
เขาไปซอยก็ไปซอยโดดเลย
บอกฟิวซะ
ผู้ใดเป็นคนรู้จักเรือนคนแรกครับ
นะ
ผู้ใดเป็นคนรู้จักซอยเขามา
ไอ้นี่แหละ
FC ไปมาผู้แรกครับ
คนแรกอ้ายจำบ่ได้ว่ามันผู้ใด มันมาหลายคนหลายจำบ่ได้วะ
ไม่ใช่กิน
บ่อันถ้าว่าใส่กางเกงในมันสบายหม้องใดครับ
สบายตัวมันโล่งตัว
แม่นครับ ผมก็บ่ใส่คือกัน
คนก็ใช่เลย
โอ้เป็นตาแซ่บแท้วะยี
เอาลองชิมมันกันนะเอา
เอาไหม
ก็พอ
ขาด
มันขาดหยัง จางบ่
อืม
เยอะครับ
มันคือรส
เยอะ
มันคือรสต่อไปเนาะ
แล้วส้ม
เดี๋ยว
เค็มพอดีแล้ว
เผ็ดแท้
ว้าย รส
ว้าว
บ่เผ็ด พอดี
มันเผ็ดตัวดิ
แซ่บแล้วบ่รสนี่
บ่ปานได้ยำมะม่วงเนาะ
รสนี่กูมักเลย
รสมึงมักเนาะรสกูบ่มักกูมักอินโด
เอา
ของลง
โอ้เป็นตาแซ่บเท่เลยดี บ่ได้เก็บผักเกษตรมานำ
ว้าว
เอาเก็บมาก็ได้ผักเกษตรนะ
ดูสิ
นี่จากทางขึ้นทาง
วู้จับ
เห็นลายบ่ ลายดินี่
ไม่รู้ว่า
แซ่บครับ
แซ่บอ่ะ
เอาดันมาตาหน้าสีเห็นอย่างให้พวกผม
พอดีแล้ว พอดีก็เทลงเลยแล้ว เอาจัดการเทลงเลยเนาะ แบบเก็บมีดเก็บหมด เก็บเลยเนาะอุปกรณ์เคียงเนาะ
แม่ครับ อันนี้ออกไปข้างล่าง ซิว ขี่กูเป็นอะไร ขี่แล้วเป็นอะไร คนบ่เบิด
เอาเลย คนหมดบ่
เบิดแล้วครับ
หมดไปในนั้นหมดไป
นี่ครับเบิดแล้วครับ
ก็บ่ขวดหรอมันหมดนั่นนะขวด
มันเผ็ดดี
เปี้ย โอ้มันสิเผ็ดสิ
ปอ
บ่เป็นหยังฟิว
ผมบอกกินแล้วคุณผม
เอาเดี๋ยว
อ่ะกิน เลย
รสอย่างเงี้ย
กินได้ยังวะ
ได้ครับ
มาเดี๋ยวมา เดี๋ยวจะพาไปใส่เด้อจะพาไปเอานี่เด้อ เขาโทรมาแล้วนี่ พาไปเอารถนี่รถมาเขามาแล้ว
ไป ไม่ใช่ครับ
ฮะ
เนี่ยต่อยาใส่อันไปแข่งใส่เงี้ยบ่
นะ
ไปแข่ง
อยู่ ในเฮียนเหรอ
มันก็กินไป
เออเขาบอกไปเอารถแล้ว
โอ้บอกฟิวมันกินคนเดียวไม่
เออ เอาเดี๋ยวนี้ไป
เผ็ด
เอา
เผ็ด
ตัวนี้ไปเทิร์นเขา
เจ้าของให้มาใหม่
ว้าอยู่ช่วยจะกินอยู่ เพราะ เจ้าซื้อ
แซ่บป่ะตำหู
เจ้าอยากได้บ่ บ่กันอยากได้ก็บอกดีๆมันมีอยู่ในถังในลัง
ยังแย่งมาทางผีด้วย
บ่แย่งดอก สิไปแย่งไปหาเจ้าเฮ็ดหยัง โอ้ เจ้า บ่กินนั่นเล็กน้อยบ่
บ่ แกกินแล้ว เติมลงไปลงไปดู
โอ้ย
โอ้สิเราคนใหม่ออกมาเลย โอ้เสีย
เอ้า สิไปใส่หั่นบัดนี้
กินหลายขี้หลายเด้อ
มากินน้ำมูเนาะ มากินก่อน
เอาผักว่าจะพักให้
เดี๋ยวนะมา
อะไรเอาผักให้เอ้าผักกินครับ มีผักอยู่
เอาแต่น้ำแข็งมาดู เอาสิ
ไม่เลือดต้น เป็นว่าเลือด
มันเดียวกินเป็นอยู่สิ
เบน
เลือด
บ่าวกินกับลาบนะ
กินกับตำหุ่งอย่าว่ากินได้บ่
เพชร
ไม่เลือดแล้วตำหุ่ง มันหอมตัว อันนี้ผักขาเนาะก็สิแซ่บเนาะอำเนาะ
ครับ
ผักขามากินกับตำหุ่ง ราคาเด้
มันจุดปะ
กงลุง กงลุงในการเพชร
น้ำอันผู้ใดน้ำตัวว่าท่านกินที่ทำตัวออกมาบ่
เหรอ
อ๋อ
เฮ็ด
ฮู้ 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 สิกลับฟ้าไปเบิ่งไก่นี่นี่สุขฟ้ากิน จะเอารถไปคืนแม่นะครับเดี๋ยวโดนแม่ด่า
คนที่ปากเขียอะไร
ฮู้ งงง
ข้าวเหนียวก็สิแซ่บอยู่แล้ว
แซ่บบ่ครับ
กินข้าวเหนียวแซ่บอยู่
อันนั้นผมมาท่านผมมาตาหน่ะ
อืม
อันสิพาเฮ็ดหยังกินครับ ท่านผมมาตาหน่ะสิพาเฮ็ดหยังกินครับ
มันเผ็ดนี่กินข้าวเหนียวขอทาเลยนะกับผักเกษตรแบบแซ่บเลยเด้อนี่
อืม เผ็ด
<laughs> เผ็ดดิ ตักกินน้ำลายอย่างซี่แล้ว เรื่องอะไรมันจะไม่เผ็ดเล่า ตัวก็ว่าตัวกินได้แต่ว่าเผ็ดนะ
จริง
ตอนแรกๆว่ากินเผ็ดได้เนาะ ตอนนั้นก็เผ็ดดีเนาะ
อืม
กระเดียงเพิ่ง